ห้า สี่สามสอง
เฮ้ยไอ้ดำ แกนั่งเศร้าไอ้ใจมันตายไปมันเป็นเพื่อนซีกับข้าเลยเว้ยข้ายังไม่เสียใจเลยอะแล้วแกมานั่งเศร้าทำไมวะ แกเศร้าทำไม เป็นญาติแกไง
ไอ้ที่ข้าเศร้าไม่ได้เศร้าที่ไอ้ใจหรอก
ทำไม
เศร้าที่มีดเองนี่แหละ
อุ้ย
มันจะมาโดนหน้าข้าดิ ข้าแปลกใจว่ะ
ทำไมวะ
หลวงพ่อเขาบอกว่าไอ้ใจมันโดนของ
อืม
มันเป็นไม่ได้ยังไงวะ
อ้าวมันก็โดนของแกไม่เห็นยังไงหนังควายออกจากปากอ่ะ
สงสัยมันกินควายไป
เออสองตัว
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันเอาเขาควายไว้ไหน
โอ้บนหัวแกมั้งไงบ้า คนอะไรกินควายทั้งตัวเออ
เอ้าเฮ้ยไอ้มัน
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่
ทำอะไรกันวะเนี่ย
เอ้าหุงข้าวมั้งไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ไปกินเหล้ากับข้าไหม
โอ้โหยังไง
นี่ ข้ามีกับแก้มด้วยปลาตัวเบอร์เริ่มเลย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่กินไม่เกินนั้นแหละเดี๋ยวก็ตายไปใจหรอก
เอ้า
อะไร เมื่อวานนี้ยังชวนกินเหล้าอยู่เลย
อะไร
ไอ้ใจอะ
เอ็งจะบ้าหรือเปล่า
เออ
เออไอ้ใจนะมันตายแล้ว มันตายไปเมื่อวันซืนเนี่ย
เหรออุ้ยพูดแล้วขนลุก
เฮ้ย
จริงๆอะ
เออข้าสองคนเป็นคนเผามันเองอะ
เฮ้ย แสดงว่าเมื่อวานที่ข้าเห็นมันก็เป็นผีสิวะ
ผี เฮ้ยมึงรอกูด้วยเลย
เฮ้ยพวกแกวิ่งหนีอะไรกันวะ